สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาพูดพอดีได้รับโทรศัพท์จากเหมือนทางต้นสังกัดที่ทำงานอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายตอนที่เราเรียนภาษาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะก็ตอนแรกที่เราเรียนอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเราสำรองจ่ายไปก่อนสุดท้ายเอเจนซี่ก็คือคืนให้ใช่ปะแต่ว่า B1 อะเราไปเรียนกับที่อื่นที่ไม่ใช่เอเจนซี่เพราะว่าตอนนั้นนะเราถามที่เรียนของเอเจนซี่แล้วเขายังไม่เปิดสอน B1 เราก็เลยไปสมัครเรียนเองนะก็ส่วนตัวแต่ว่าคนอื่นที่เรียนกับเอเจนซี่อ่ะคือไม่ต้องจ่ายเงิน B1 แต่ว่าเราไปเรียนที่อื่นเราก็เลยต้องจ่ายแต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะลองเข้าไปคุยกับเขาว่าเหมือนขอเงินตรงนี้คืนได้ไหมเพราะว่าเราไปเรียนที่อื่นก็คือไปเรียนอะแล้วมันส่งผลให้เราอะสอบผ่าน B2 เร็วกว่าคนอื่นอยากจะไปขอเงิน B1 ตรงนี้จากเขาอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เราอยู่ไทยอะ มันจะมีสัญญาของทางโปรเจกต์ใช่ปะ หนึ่งในสัญญาของโปรเจกต์อะก็คือเป็นสัญญาเรียนภาษาซึ่งในนั้นนะก็เขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าเหมือนเราต้องจ่ายภาษาค่าเรียนภาษานะ RI S Y เดือนละ200กว่าอะไรเนี่ยแหละ อ่ะ aber แต่ว่า B1 อะ จะพูด aber จะพูดภาษาเยอรมันแต่ว่า B1 อะเราต้องจ่ายเดือนละ300ใช่ปะแล้วก็ เออก็เรียนมานานก็มีคนที่มาก่อนประมาณปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเขาก็เรียนมาก่อนใช่ป่ะนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ได้จ่ายกันอะไรเงี้ยสรุปก็คือช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยก็คือเขาก็ไล่โทรหาทุกคนเลยแล้วก็เหมือนให้ทำนัดแล้วก็ให้เข้าไปคุยกับที่ต้นสังกัดที่เป็นเหมือนสำนักงานใหญ่ของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปคุยว่าคือเขาตอนที่โทรมาเขาไม่ได้บอกว่าไปคุยเรื่องอะไรแต่ว่ารู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาเรียนภาษาอะไรเงี้ยทีแรกเอเจนซี่มาหาที่บ้านแล้วก็ถามวันเวลาที่เราเริ่มเรียนกับวันที่เราสิ้นสุดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาถามไปทำไมอะไรเงี้ยเราก็บอกไปมั่วๆแบบกะๆว่าเดือนนี้ถึงเดือนนี้มั้งแต่วันที่ก็ไม่ได้บอกเขาแน่ชัดอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ก็กะแล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเก็บเงินอะไรเงี้ยไม่งั้นเขาไม่มาถามหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรียนมันเรียนไม่นานจริงๆเราเรียนแค่4 เดือนเองนะแต่ว่าตอนนั้นอะ <coughs> เราไปขอเขาเรียนต่อเองเพราะว่า ถ้าเราไม่ไปเรียนภาษาใช่ป่ะเราต้องทำงานเยอะเราขี้เกียจเราก็เลยขอไปเรียนภาษาดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราไม่ คือไม่ได้คิดอะเห็นเขาไม่ได้จ่ายกันเราก็แต่สัญญามีเราก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องจ่ายจริงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีเอเจนซี่เขาเคยพูดว่า เหมือนแบบเขาดีกับเรามากเลยนะจริงๆเราต้องจ่ายเงินค่าเรียน300จนถึงวันนี้พวกเราก็ยังไม่เคยจ่ายกันเลยก็เหมือนแบบให้เราเงียบๆไว้อะไรเงี้ยเผื่อเขาจะไม่เก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือเขาก็เก็บนั่นแหละแล้วก็ วันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่โดนเรียกโทรตามไปอะไรเงี้ยเขาก็ให้โทรแล้วก็เข้าไปคุยใช่ปะแต่ว่าเราอะทำนัดวันศุกร์เพราะว่าเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยก็คือไม่ตรงกับเราเราก็เลยนัดวันศุกร์บ่ายหลังเลิกงานอะไรเงี้ยก็ต้องนั่งรถไปหาเขาเพื่อไปเซ็นสัญญาแล้วก็เหมือนต้องจ่ายเงินอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มีคนไปมาแล้วคนที่เขาทำนัดวันนี้ใช่ปะเขาก็ไปมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ในสัญญา จะพูดไงจะเล่าอันนี้ก่อนว่าเขาไปคุยอะไรกันบ้างว่าเราต้องจ่ายเงินนะ ค่าเรียนภาษาเดือนละ300ยูโรก็คือ มันก็เขียนไว้ในสัญญาที่เราเคยมีแหละถูกต้อง300ยูโรใช่ปะแต่มันจะมีเดือนที่ครูป่วยบางเดือนก็คือมีเรียนแค่แบบอาทิตย์เดียวคือเรียนแค่ 3-4 วันอะไรเงี้ย ต่อเดือนนะแต่เราต้องจ่ายเต็ม300คือไม่ว่าเราจะไปเรียนกี่วันครูป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องจ่ายเต็มไอการที่เราไม่ไปเองเราไม่สบายหรือว่าเราลาพักร้อนหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความผิดของเราถูกปะแต่การที่ครูป่วยอะแล้วเราต้องจ่ายเต็ม300อะซึ่งมันไม่ใช่ถูกนะ300อะถ้าเกิดเราไปเรียนเองคอร์สข้างนอกอะเต็มคอร์ส B2 อะประมาณแค่500ยูโรเองนะแบบ <coughs> เรียนจนสอบผ่านอะ แค่ประมาณ500ยูโรเพราะว่าตอนนี้ก็ดูอยู่เพราะว่าอยากเรียน B2 แบบธรรมดาเพราะที่เรียนมาคือ B2 Pflege ใช่ปะแล้วเหมือนในชีวิตประจำวันหรือเวลาด่ากับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันไม่แซ่บอะอยากแบบ เถียงแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยก็เลยมีความคิดอยากจะไปเรียน B2 ธรรมดาก็เลยแบบศึกษาอยู่อะไรเงี้ยประมาณ530ยูโรอะไรเงี้ยแต่ที่เราเรียนคือเดือนละ300ถูกปะแล้วเดือนหนึ่งอะเรียนแค่อาทิตย์ละ3วันเท่ากับเดือนหนึ่งเรียนแค่ ไม่กี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่เหมือนเรียนทุกเดือนทุกเดือนเรียนไปต่อเนื่องจนกว่าเราจะสอบผ่านอะไรเงี้ยถึงจะหยุด แล้วตอนที่ครูป่วยหรืออะไรเงี้ยที่โรงเรียนแล้วมันจะมีช่วงหลังสอบอะสมมติว่า เดือนนี้มีการจะสอบ B2 ใช่ปะแล้วหลังจากสอบอะมันจะหยุดประมาณ 2-3 อาทิตย์ไม่มีการเรียนการสอนอะไรเงี้ยซึ่งช่วงนั้นอะเราก็ต้องจ่ายเงินค่าเรียนเว้ยเพราะว่าวันนี้เพื่อนที่ไปคุยมาเขาก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้เหมือนจ่ายเป็น feel แบบเหมาๆอะแบบว่า เรียนไม่เรียนยังไงก็คือต้องจ่ายจนตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยซึ่ง เราไปอ่านในสัญญามาก็คืออ่านดูอีกรอบหนึ่งอะว่าในสัญญามันเขียนไว้แบบนั้นจริงไหมเพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์เราไปจะได้แบบ เถียงถูกอะไรเงี้ยว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือสรุปอะไปอ่านในสัญญาว่าเหมือนมันจะเก็บทุกกรณีถ้าเกิดเราไม่ไปเรียนเองอะไรเงี้ยแต่เขาเขียนแค่ว่าถ้านักเรียนไม่ไปปรากฏตัวจะเก็บแต่ถ้าครูไม่มาปรากฏตัวเขาไม่ได้เขียนไว้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเหมือน ยังไง มันไม่ใช่ความผิดเราอะเราก็อยากไปเรียนอยู่แล้วเพราะเราขี้เกียจทำงานเนอะปะแต่ว่านั่นแหละเขาก็มาเก็บตังค่าเรียนเราอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว จะอ่านสัญญาอีกทีนึงเพราะว่าตอนนั้นมีสัญญาภาษาไทยด้วยคือภาษาเยอรมันนะอ่านวันนี้คร่าวๆก็คือเกี่ยวกับว่าเหมือนการไม่ไปปรากฏตัวของนักเรียนแล้วก็จะเก็บอะไรเงี้ยแต่ เดี๋ยวจะอ่านสัญญาภาษาไทยอีกรอบนึงให้แบบชัดๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีเรื่องสัญญาอย่างอื่นอีกที่เราอยากจะคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะอ่านก่อนแล้วก็ค่อยเตรียมตัวไปเนาะแล้วก็ นั่นแหละเหมือนเคยได้ยินเอเจนซี่อื่นเหมือนเขาเรียนฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ลองดูนะคะเผื่อใครจะมาเยอรมันอะไรเงี้ยก็ดูสัญญาให้ดีนะคะแล้วก็พวกสัญญาที่เราต้องจ่ายเงินอะ คืออยากบอกเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไปคิดว่าเขาจะไม่เก็บเงินเราเนาะปะแบบชอบคิดตัวเองว่าแบบ เขาต้องใจดีกับเราแน่เลยเขาจะต้องไม่เก็บเราอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเราต้องจ่ายก็คือเตรียมใจไว้เลยว่าต้องจ่ายแต่อย่างเราอะ เราจะจ่ายได้เพราะเราเรียนไม่นานทั้งหมดอะลองคำนวณดูแล้วประมาณ6เดือนก็ประมาณ1,800ยูโรใช่ปะจริงๆจ่ายครั้งเดียวเลยก็ยังได้แต่ว่า ถ้าเกิดมันไม่แฟร์อะหมายถึงว่าถ้าครูป่วย ครูป่วยเนี่ยไม่ใช่ผิดเราแหละ กูอยากไปเรียน แต่เธอไม่มา ครูไม่มาแล้วให้ทำไง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่บอกไว้เมื่อกี้หลังสอบที่เขาจะหยุดเรียน2-3อาทิตย์เนี้ย ซึ่งถ้าเกิดเราไปตรงช่วงนั้นอะก็คือดวงซวยเหมือนกูต้องจ่ายเงิน300โดยที่ไฮซุงกูก็ไม่ได้เปิดที่นั่งกูไม่ได้ไปนั่งอะไรเงี้ย ก็แบบ มันรู้สึกเหมือนแบบยังไงอะรู้สึกไม่ดีอะคือถ้ามันเป็นความผิดเราแบบเราไปพักร้อนหรือเราไม่สบายไม่ไปเองหรือเกเรไม่ไปเองนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความผิดเราก็สมควรที่จะต้องจ่ายแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่เราบอกอะครูไม่มาแล้วให้ทำไงอะแล้วสุดท้ายเราก็ต้องจ่ายเงินอะไรเงี้ยแพงนะ300ถ้าเกิดสมมุติมีคนที่มาก่อนอะเขาเรียนแล้วก็เราคิดว่าเขาเรียนมากกว่า1ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คือสรุปอะเขาต้องจ่าย12เดือนใช่ปะมันเป็นทั้งหมดอะเป็นเงิน 3,600 ยูโร 3,600 ยูโรคิดมานี่คือเป็นแสนเลยนะ งงมาก เพราะว่าตั้งแต่เราอะเรียนตั้งแต่ A2 จนถึง B1 อะ3ระดับอะรวมกันอะประมาณ 60,000 นะแต่เนี้ยระดับเดียวจาก B1 ถึง B2 อะเป็นแสนอะอย่างเพื่อนที่มาอ๋อแต่เพื่อนที่มาเขาไอ้นี่นี่นะเขาจบแค่ A2 มาถ้าเขาเรียน2ระดับประมาณแสนกว่าอะไรเงี้ยก็แพงอยู่นะบอกตรงว่าแพงอยู่นะไม่รู้เหมือนกันว่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราอาจจะไปเรียนก็ไม่รู้อีกแหละว่าเขาจะให้เวลาเราไปเรียนหรือเปล่าคืออยากจะไปเรียนที่อื่นอะไรเงี้ยเหมือนอยากจะเลือกครูเองแล้วก็อาจจะเรียนออนไลน์ที่เราไม่ต้องเดินทางอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นที่เราไปเรียนเราก็ต้องเดินทางจากที่นี่ไปที่เรียนใช่ปะก็ค่ารถไปกลับอะ8 ยูโรต่อวันก็เท่ากับอาทิตย์หนึ่งก็เท่าไหร่อะ8 3 24อาทิตย์หนึ่ง24 ยูโรเดือนหนึ่งก็นั่นแหละ6 70 80แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ประหยัดตรงนั้นด้วยเราก็ไม่ต้องเดินทางใช่ปะมันก็ดีแล้วเราก็ได้เลือกครูเองแต่อย่างว่าแหละ B2 Pflege ก็หาเรียนยากอีกแต่ถ้าเราเรียน B2 Allgemein เราเรียน B2 ธรรมดาถ้าสอบมีใบ B2 ก็คือใช้ได้นะแต่ก็นั่นแหละย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วนะคะก็นั่นแหละมาบอกทุกคนนะคะว่าเรื่องการเรียนภาษาที่นี่ราคาเขาคิดประมาณนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าที่อื่นที่เขาไปเรียนกันอะไรเงี้ยเขาคิดเท่าไหร่นะอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้จะเหมาเป็นคอร์สหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือคิดไปเรื่อยๆแบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจนถึง12เดือนแต่คนที่เรียน12เดือนมันคือถ้าจำไม่ผิดคิดว่าเขาเรียนมานานกว่านั้นแต่ว่าเหมือนเขาคงเหมาให้เป็นแบบปีนึงอะไรเงี้ยเหมาเป็น 3,600 อะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเหมือนที่บอกนะถ้าเป็นสัญญาอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเราต้องจ่ายอะไรเงี้ยก็จริงๆอ่ะอย่าไปคิดเลยว่าเขาจะไม่เก็บนะเขาเก็บแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็สัญญาเงินยืม900ตอนนั้นก็ยังไม่เคลียร์นะเดี๋ยวจะไปเคลียร์กับเขาอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะเรามีสัญญายืมเงิน900ด้วยเพราะว่าตอนที่เรามาทำงานใหม่ๆอ่ะเราได้เงินเดือนแค่เดือนละ900แล้วเขามีเงินยืมให้เราและอีก900เนี่ยสุดท้ายก็คือต้องคืนถ้าเกิดสมมติว่าเราทำงานครบ4ปีปุ๊บไม่ต้องคืนแต่ถ้า ลาออกก่อนต้องคืน สมมติเฉลี่ยเป็นจำนวนเดือนอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือเราสอบผ่านก่อน สอบผ่านเร็ว ในสัญญาเขียนว่าได้เงินยืม 12 เดือน แต่ว่าได้จริงๆไม่ถึง เพราะว่าเราสอบผ่านเร็วเกินไปนะ ก็รู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนกัน เหมือนแบบไม่ค่อยแฟร์ รู้สึกเหมือนแบบว่ากูผิดอะไรวะ กูสอบผ่านเร็วก็เป็นผลเสียกูอีก ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราลาออกก่อนอะไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายเราต้องคืนเงินอยู่แล้วใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราไม่ลาออกก่อนอะถ้าเกิดเราอยู่ครบ 4 ปีเราขาดทุน 2,700 ยูโร เพราะว่าเราได้ไม่ครบ 12 เดือนใช่ปะแต่ในสัญญามันไม่ได้เขียนชัดเจนว่าถ้าสอบผ่านก่อนจะต้องไม่ได้ต่อ แต่ตอนนั้นนะเหมือนเขาจะมีใบมาให้ว่า เออ แบบเป็นใบสิ้นสุดสัญญาว่าเหมือนเงิน 900เนี่ยมันหมดแล้วนะ แล้วตอนนั้นเราก็แย้งเขาว่าทำไมเราไม่ได้ต่อล่ะ มันก็ไม่ได้มีเขียนไว้นี่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดึงสัญญากลับไปบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะไปอ่านอีกรอบนึงแล้วก็ไปปรึกษาคนอื่น แล้วก็นานแล้วนะ เรื่องนี้ก็ประมาณ กี่เดือนนะ6-7 เดือนแหละ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะ แล้วฝากเอเจนซี่ไปถามพี่เขาก็ถามให้แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครติดต่ออะไรมานะ ก็เดี๋ยววันที่จะเข้าไปคุยเขานี่แหละ ก็เดี๋ยวจะถามเขาอีกทีนึงว่ามันจะไง เราจะได้หรือจะไม่ได้ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าสัญญามันเขียนไว้แบบนั้น มันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะได้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่รู้ดิ สุดท้ายถ้าเราต้องคืนอะเอาเงินมาอยู่ที่ตัวเราก่อนไม่ดีกว่าเหรอแบบ เอาเงินมาไว้ที่กูก่อนอะเดี๋ยวถ้ากูจะลาออกเดี๋ยวกูคืนเองอะไรเงี้ย เพราะยังไงเขาก็ไม่ปล่อยเราไปอยู่แล้ว แล้วก็นั่นแหละ มาบ่นให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็มาเตือนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดมาที่นี่ก็ดูเรื่องสัญญาเรื่องอะไรให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าไปมโนเองว่าเขาจะไม่เอาเนอะเขาเอาอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่เอาเนอะเราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนที่นี่ด้วยอะเราเป็นต่างชาติเนาะ แล้วก็ในสัญญาเขียนไว้ยังไง ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวจะไปอ่านสัญญาอีกทีหนึ่งให้รอบคอบนะคะ เพื่อที่จะไปได้ไปต่อสู้กับเขาอีกทีวันศุกร์นะคะ มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง และเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งถ้าไปคุยแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย